หมูเด้งน่ารักเกินไปแล้ว
แล้วเราจะเอาอะไรมาสู้กับหมูเด้งดี
แล้วยังไงเราไม่มีหมูเด้งแต่ว่าเบียดอ่างก็มีพุงให้เด้งอยู่นะนี่น่ารักมากเลย
นะ เฮ้ยว่าแต่พ่อหมูเด้งเนี่ยน่ารักจริงๆเหรอ
อะ อะไร เอ้าก็น่ารักดีหมูเด้งก็เป็นฮิปโปไงลูกน่ารัก
ไอ้แล้วหนูอ่ะ
ก็น่ารักคนละแบบไงหนูก็น่ารักแบบกบ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะเอาน้องเบียดอ่างมาทำความสะอาดและเอามาเดินเล่นนะ ภารกิจของเบียดอ่างวันนี้ก็คือให้เบียดอ่างเนี่ยเดินเล่นแบบน้องหมูเด้งสักหน่อย ใช่ไหมเอิง <laughs> เอ้ยน่ารักนะเนี่ยอุปุอุปุเต็มถ้วยเลยนะครับผมวันนี้เบียดอ่างก็จะมาเดินเล่นแล้วก็เรียกว่าออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายนานนะครับเดี๋ยวจะเป็นโรคกดทับเนาะแล้วก็จะขออนุญาตเช็คร่างกายให้น้องด้วยนะครับผมกลัวว่าน้องเนี่ยจะเป็นโรคขาแดง จะมีพวกโรคขาแดงบ้างโรคต่างๆอ่ะทุกคนแผลเป็นแผลกดทับอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากน้องเป็นกบอ้วนเนาะ โอเคมาเบียดอ่างมานี่มาขอเช็คร่างกายหน่อยดิอุ้ย เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้แล้วกันเนาะนี่เอ้ยอุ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 ้ยขออนุญาตยกนะโอ้ยกไม่ได้ว่ะ ขออนุญาตต้องใช้มือช่วยเอ้ยหยอนี่กึกกึกกึกอุ้ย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  อันนี้พุงเด้งนะอันนี้พุงเด้งนะเบียดอ่าง ไอ้ไม่เหมือนหมูเด้งแต่พุงเด้งแล้วก็ น้องกำลังเยี่ยว นี่เยี่ยวเลยนะผมเดี๋ยวขออนุญาตดูท้องนะครับท้องลายแบบนี้ก็ไข่นะครับไข่แน่นอนเลยแล้วก็ดูช่วงหนีบก็คือช่วงจักระแลเนาะทุกคนถ้าเกิดว่าน้องป่วยเนี่ยแถวนั้นน่าเป็นห่วงนะครับผมจะมีพวกผื่นแดงหรือแผลพวกนี้แผลกดทับอย่างเงี้ย แต่ว่าเบียดอ่างไม่มีนะเราต้องขยันเช็คนะครับผมการจับน้องกบหงายท้องหรือว่าเช็คแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรทำบ่อยๆนั่นแหละแต่ว่านานๆทำทีเป็นการเช็คแผลเช็ค ความปลอดภัยของน้องนะครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยเช็คร่างกายเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะให้เบียดอ่างอาบน้ำ <laughs> เดินดิลูกเร็วเดินเหมือนหมูเด้งอ่ะอ่าง <laughs> เดินได้ไหม เห็นหมูเด้งโอ้โหน่ารักน่ารักมากเลยแต่เราก็มีอยู่นะทุกคน ที่นั่นมีหมูเด้งที่นี่มีกบเด้งนี่นี่เด้ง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  <laughs> ดูขาดูขา อึบอึบอึบอุ้ยเดิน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 แล้วเดินแล้วเดินแล้ว <laughs> นี่ก็เบียดอ่างนะครับน้องเป็นกบตัวเมียเนาะทุกคนแต่ว่า ผม ไม่ผสมน้องไม่ให้น้องเข้าผสมเนาะเพราะว่าผมกลัวว่าจะทำน้องตายหรืออาจจะแบบน้องไปกัดตัวผู้อะไรเงี้ยตัวผู้เนี่ยไม่มีตัวไหนกล้าเข้าใกล้เลยนะครับผมน้องกัดยับเลยแล้วอาการที่แบบว่าพอไม่มีตัวผู้มาผสมน้องได้น้องก็อารมณ์เสียใช่น้องก็เลยกัดตัวผู้ยิ่งกัดผู้ชายก็ยิ่งกลัวจนตอนนี้ไม่มีใครกล้าผสมนะครับก็เลยคิดว่าเลี้ยงกันไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวน้องก็จะเปลี่ยนไข่มาเป็นไขมันแล้วก็มาเป็นพลังงานใช้ในตัว เราก็จะไม่เพาะกบนะผมไม่ได้เป็นคนเพาะกบนะผมไม่มีเทคนิคไม่มีความรู้เลยผมเลี้ยงเพราะผมชอบเพราะผมรักนะครับผม นี่ใช่ไหมอ่างเอาดื้อๆเร็วกึกกึกกึกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอ่างวิ่งว่ะอ่างวิ่งว่ะนั่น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  <laughs> เหมือนหมูเด้งเปล่า ก็เบียดอ่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกบที่เมื่อก่อนนิสัยดีนะ อุ้ยโอ้ยกระโดดแล้ว <laughs> โอ้ย ชมหน่อยไม่ได้น้องน่ารักความน่ารักของน้องก็คือเป็นกบที่ผมเรียกว่ารู้แล้วกันเนาะกบตัวอื่นไม่ค่อยมีนิสัยที่แบบว่าเดินมาขอของกินนะ แต่เบียดอ่างยามหิวเมื่อหิวเนี่ยเราปล่อยน้องออกมาเดินตามเลย เดินมาขอเลยถ้าไม่ให้ก็งับนิ้วอ่ะ จะเป็นอารมณ์นี้นะครับสำหรับเบียดอ่าง ทีนี้ก็เดี๋ยวมาล้างกล่องให้น้องหน่อยแล้วกันนะครับผม ทุกวันนะครับผมช่วงนี้ก็ทุกวันเลยนะครับเปลืองน้ำมากค่าน้ำเดือนละพัน <laughs> จริงๆพูดจริงเลยเพราะว่า เราก็ต้องเนี่ยกบมันร้อนนะทุกคนแล้วก็น้องก็อึตลอดด้วยนะครับผมเป็นกบเนาะน้องเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่กับความชื้นแล้วยิ่งมีอึผสมน้ำและความร้อนอะไรเงี้ยอากาศก็ร้อนมีความชื้นมันเป็นแบคทีเรียได้ง่ายมากไป มานี่ดิ ฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดตลอดเนาะนี่ นี่น่ารักไหมอัง นี่ โอ้โหน่ารักนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มันน่าเอ็นดูมากเลย ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะทุกคนความสะอาดในการเลี้ยงสัตว์เนาะก็โอ้ยโอ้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 ว่าไงอ่างนั่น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  <laughs> หิวหรือเปล่าเนี่ยฮะมองหน้าแล้วก็วิ่งมาหาอย่างเงี้ยเหมือนหิวเลย หรือว่า ยังไง รำคาญน้ำ จริงๆเราฉีดน้ำให้น้องอย่างเงี้ยทุกคนผมก็อยากให้น้องแบบว่า โดนน้ำแล้วมันจะกระตุ้นนะครับผมกระตุ้นร่างกายเนาะอย่างเช่น ฝนตกอะไรเงี้ยก็จะกระตุ้นร่างกายกบ กบก็จะมีฮอร์โมนนะครับผมที่ขับออกมาเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแรงเพื่อรองรับสภาพอากาศนะได้อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย เฮ้ยเอาเรื่องมาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มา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  <laughs> นั่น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  กลางตึ๊ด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 อุ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย งึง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  เฮ้ยน่ารักอ่างมานี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่างนั่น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  จึกกึกพุงเด้ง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  แหมนี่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 จริงๆแกล้งแบบนี้ทุกวันไหมไม่นะ นานๆทีนะครับผมประมาณแบบว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ครั้งเดียว บางทีเป็นเดือนนะครับผม <laughs> เหมือนอ่างจะรำคาญเลยอย่ามายุ่งกับขาฉัน ใช่ไหมอ่าง เอ๊ะ หยอกหน่อยไม่ได้เลยโอเคนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนขอจากไปด้วยการนะครับตีพุงเวียดอ่างให้กระเพื่อม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้บ๊ายบายนะครับผม เย้